สนับสนุนโดย
ครีมโทนาฟ มีตัวยาทอนาฟเทคใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อรา น้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื้อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนาฟ
หลังจากที่เดินสายประชันขาอ่อนมานานจนประสบการณ์แน่นสำหรับลูกทุ่งนางงามอย่างสาวแคท อาทิติยา ล่าสุดได้นั่งแท่นเป็นกรรมการตัดสินการประกวดนางงามแล้วค่ะ
ก็เหมือนเราพอเราอายุมากขึ้นนะคะแล้วก็ประสบการณ์ในการที่เราเคยเดินแบบบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยทางท่านผู้ใหญ่เขาก็มองเห็นว่าเอ้ยเราถึงช่วงจุดที่สามารถที่จะตัดสินการประกวดในการเดินแบบของน้องๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆที่
อืม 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 อืม
เขาตั้งใจที่จะเข้าประกวดบางคนก็อาจจะมีสมหวังบ้างมีผิดหวังบ้างตกรอบบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เราก็เหมือนเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจเป็นไอดอลให้น้องเนี่ยทำตามความฝันของตัวเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะด้วยเนื่องจากแบบอายุก็มากขึ้นอะไรอย่างวุฒิภาวะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม อืม อืม
เลยผันตัวเองในการที่มาเป็นเหมือนคล้ายๆมาเป็น ที่ปรึกษาให้กับน้องๆ
อืม
ในการใช้ชีวิตด้วยค่ะ
อืม
คือเด็กสมัยนี้เก่งมากค่ะคือตั้งแต่เห็นตั้งแต่แบบอายุ5ขวบ อะไรอย่างเงี้ยคือน้องเขามีการพัฒนาในเรื่องของการเดินแบบได้ไกลมาก
อืม
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยถ้าหากว่าย้อนไปเมื่อสมัยแคทเป็นเด็กเนี่ย แคทไม่สามารถที่จะทำแบบน้องได้อะค่ะ
อืม
คือเห็นน้องเขามีความสามารถคือรู้สึกปลื้มใจแท
อืม
นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็รวมถึงตัวน้องด้วยที่
อืม
ตั้งใจฝึกฝนแล้วก็แสดงออกมาด้านหน้าเวทีได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วก็กล้าที่จะแสดงออกถ้าย้อนไปเมื่อตอนเป็นเด็กเนี่ยเราคงทำไม่ได้ขนาดนี้เรายังมีความอายยังมีความกังวลอยู่ยังไม่มีความมั่นใจตัวเองเหมือนน้องๆรุ่นใหม่ๆ
แล้วปีนี้มีโปรแกรมไปประกวดที่ไหนหรือเปล่าสำหรับตัวแคทเอง
ปีนี้ก็คือเหลืออีก2ปีสุดท้ายแล้วที่แคทจะประกวดได้ปีนี้น่าจะมีประมาณถึง2เวทีค่ะกำลัง plan ว่าจะไปเวทีไหนเดี๋ยวรอติดตามชมกันสำหรับตัวแคทเองค่ะก็อยากจะฝากถึงกับน้องๆคนที่มีฝันหรือว่าใครๆก็ตามนะคะที่มีฝันอยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองรักในสิ่งที่ตัวเองชอบ คืออย่าไปตั้งเป้าว่าเราจะได้ในสิ่งที่เราได้แต่แค่ฝันให้สูงว่าเอ้ยฉันต้องทำมันให้ได้แต่อย่าไปคาดหวังว่าเราต้องได้
อือฮึ
เราก็ต้องตั้งใจทำเรื่อยๆมีการฝึกฝนพัฒนาไปเรื่อยๆ
อืม
สุดท้ายแล้วอะค่ะถ้าเรามีความพยายามถ้าเรามีความอดทนน่ะสิ่งที่เราตั้งใจไว้อะสำเร็จผลแน่นอนนะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ตั้งเป้าไปให้สูงแล้วก็ทำให้เต็มที่มันคือความภาคภูมิใจของตัวเองค่ะ
น้องๆ คนไหนที่มีความฝันอยากประกวดนางงามเหมือนพี่แคทแล้วก็น้องๆ สามารถทักไปปรึกษาพี่แคทได้เลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งออนไลน์ และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย